I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is.
สำหรับใครที่กำลังมองหา ไอ ดี เกม RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมแนะนำเพจนี้เลยครับ แอดมินต้น ที พี เจ็ด และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง สองแสน คน หากใครสนใจพิมพ์ค้นหาใน Facebook ว่า แอดมินต้น ที พี เจ็ด ก็จะเจอเลยครับ ขั้นเทพเว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือหรือว่าเกม พี ซี อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 khanthep dot in dot th สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ก็มาดูแนวทางการเล่น Yue ใน meta นี้นะครับ Yue ใน meta นี้ผมบอกเลยว่าเล่นยากมากๆนะครับ เพราะว่ามันเดินเกมยากนะครับผม patch เนี่ยมันเป็น patch ที่แบบเขาเล่นต้นเกมกันเดือดอ่ะเขาอาศัยคุมเกมเดินเกมในช่วงต้นเกมกันค่อนข้างเดือด แล้วก็ตัวที่เล่นต้นเกมอ่ะมีเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่ะอย่าง mage ด้วยกันเองก็จะเป็นแรดอย่างเงี้ยนะครับผมโอ้เถื่อนมากนะครับ หรือว่าเนี่ยอ่ะ roam เอนโซตีมี่นะครับ อ่าป่าก็ยังมีพวกคีล่ามีฉลามมีอะไรพวกนี้อีก คือแต่ละตัวเนี่ยมันทำให้ตัวของ Yue เนี่ยมัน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 เดินยากครับคือคือผมเล่น Yue ในแต่ละตาเนี่ยรู้สึกว่ามันเล่นยากมากๆนะครับผมมาก็มาดูกันในเกมนี้ครับผมสำหรับในทางการเล่นการเดินเกมของ Yue นะครับอ่ะตรงนี้เรามี roam มาช่วยเคลียร์จะดีมากๆเลยนะเล่น Yue แล้วมี roam มาช่วยเคลียร์เราอ่ะเราจะได้มี roam พาเดินนะครับผมตรงนี้อุ้ยบีแจน flick สวนครับตรงนี้แล้วก็ skill หนึ่งยัดเข้าไปเลยครับ skill หนึ่งอะไรอะ skill สองนะครับผม skill ของ Yue เนี่ยสามารถยัดระยะประชิดได้นะแบบจอๆอ่ะคือ damage มันโดนนะมันโดนแบบเต็มๆเลยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นปะโดนนะครับผม แต่ถ้าเกิดระยะห่างกว่านี้นิดนึงเนี่ยมันอาจจะไม่โดนครบ อ่า Yue ที่มันเป็น passive เนี่ยมันจะปล่อยออกไปสี่เส้นนะครับถ้าเกิดมันอยู่ระยะกลางเกินเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ครบสี่เส้นนะครับผมแต่ว่ามันก็โดน damage อยู่นะครับ Yue ก็เลยมี combo แบบดักพุ่มนะก็คือแบบใช้ skill สองยัดแล้วก็ ulti ออกมาอะไรแบบนี้นะครับผมถ้าเกิดของนำๆเงินเยอะๆอ่าพวกตัวบางๆเนี่ยคือตายได้เลยนะครับ ตรงนี้ดีเราดีหน่อยนะเราเราเจอ mage เป็นล้อเลี้ยวมัน Yue มันไม่ได้แบบ อ่าเล่นยากขนาดนั้นถ้าเกิดเจอล้อเลี้ยวนะครับเล่นก็แค่แบบรักษาระยะแค่นั้นพอนะ เอนโซเจ็บแล้วนะตรงนี้เรามีโอกาสที่จะได้มังกรสูงมากนะครับ ว่าเอนโซเนี่ยเขาไม่มีเลือดเข้ามาแทงแล้วเนาะ ก็ก่อน fight มังกรเนี่ยพยายามตอดคนได้พยายามตอดไปก่อนนะอ่ะเราเห็นแล้วครับว่าเอนโซอยู่นี้เรา เราเช็คให้เพื่อนเลยนะ อุยไม่ตายนิดเดียว เอนโซไม่ตายทุกคนตรงนี้ผมดีดตัวเองออกมาก่อนครับ แล้วลั่น flicker ครับผมตรงนี้ <laughs> ไม่ได้จะกด flicker นะ แต่มือน่าจะลั่นนะครับ เดี๋ยวเราเก็บเลือดหลังป้อมที่เลน carry เลยละกันนะครับผมเพราะว่าผมยังไม่อยากกลับบ้านตอนนี้เนาะแล้ว carry เราเนี่ยก็เลือดเต็มสามารถเก็บเลือดหลังป้อมที่เลน carry ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเก็บเลือดที่เลนกลางต่อเนาะจะได้เล่นต่อไม่ต้องกลับบ้านบ่อยๆครับ การกลับบ้านบ่อยๆเนี่ยอ่ะมันจะทำให้เราจนด้วยนะครับผมเลเวลช้าด้วยนะถ้าเกิดเราพลาด creep นะครับ เราเรียกเจ็บมากเลยนะทุกคน แต่เอนโซตัวนี้มันมันขวางอยู่อะดิ
Oh. I command you to forget what just happened.
โอเค ต้องปล่อย นะ เดินตรงนี้ไม่เจอใครครับอ่ะข้างล่างครับผม
I was born to rule.
ไปสองตรงนี้ผมเดินมากับมวยครับน่าจะปิดได้นะ
My burden.
เจ็บครับผม สวยงาม ได้เป็นบีแจนมานะ เราเสียป่าไป เกมนี้เป็นไอริป่านะทุกคน ไม่โดน
Oh. I command you
ต้องคาดเดาการเดินเขาแม่นๆหน่อยนะ <laughs> เล่นยูเอะนะครับตรงนี้เราได้ต่อเลือดนะทำเอนโซกลับบ้านได้อยู่ปะ ตึบ ตึบอ่าเรียบร้อยน่าจะกลับบ้านครับ
Bone shard! The Imperial Palace admired by all is far from glamory.
อ๋อเกมนี้ไม่ใช่ไอริป่าผมพูดผิดนะครับผมเป็น เป็นทาจิป่านะครับ
It is but an open wound surrounded by sharks.
โอเค เกมเลนตรงกลางก็ไม่ได้น่าเป็นห่วงอะไรครับก็เคลียร์ง่ายครับผมเพราะว่า skill เรามันแรงครับแล้วก็ไกลด้วยเนาะ ที่เรากล้าเดินเปิดพุ่มแบบนี้เพราะว่า เรามีเพื่อนเดินมาด้วยนะ
Treasures so unseen.
แหมอันนี้มันหลบครับ แมสงัดกลับมาได้ครับ ร้อยสวย มาสวยนะมาสวยนะ คิวแบบยัดพุ่มไปครับ อ่าโดนเต็มๆครับผมตรงนั้นนะผมว่าเจ็บละ ตรงนี้เดี๋ยวเราฝากตัวของทาจิเขาเคลียร์กลางนะส่วนเราเคลียร์บนครับ skill ใส่เอนโซหน่อย เอนโซต้องกลับบ้านแล้วครับผม สวยนะทำทำให้เอนเอนโซเขาเดินเกมแบบไม่ได้ก็ต้อง warp กลับบ้านอ่ะ
Uh-huh.
โอเค
Just as I expected.
เดี๋ยวเรากลับไปรับเลนกลางครับแล้วเดี๋ยวค่อยเดินขึ้นมาบนใหม่ ตรงนี้เรามีมวยเขาเปิด map ให้เราก่อนแล้วเนาะแล้วเราก็เห็นแบบลอเลี้ยวอยู่บนเอนโซกลับบ้านผมก็เลยกล้าเดินแบบ ลัดแม่น้ำแบบนี้นะ skill cooldown ดิไม่มี skill ให้ เดินใส่ล้อเลี้ยวผมเพื่อจะไป skill แบบใกล้ๆครับ โอเคสวย โอ้เอนโซ พวกผมตายแน่เลยทุกคน อ่าโอเคน่าจะเรียบร้อยแล้วครับ วิธีเคลียร์ก็พยายามยืนเอียงซ้ายหรือเอียงขวาก็ได้เนาะเพื่อให้ skill มันแบบโดน creep ตัวข้างหน้าด้วยนะไอตอนที่ skill คือมันพุ่งเข้าไปอ่ะ โอเค เอนโซนี่อันตรายสุดๆ ลอเรียวเดินมาครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
รอเคลียร์กลางอีก wave นึงก็ได้นะเพราะว่า map มันมืดอยู่
Affection
เนี่ยเนี่ยเอียงๆประมาณนี้เพื่อให้
means nothing to me.
skill แบบ มันโดน creep ตัวข้างหน้าด้วยนะครับถ้าเกิดเรายืนตรงๆก็ skill อะ skill มันจะไม่ได้โดน creep ตัวข้างหน้าเยอะขนาดนั้นเนาะ skill มันจะไปโดนตัวข้างหลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยืนเฉียงๆไว้นะอันนี้ก็เป็น trick ในการเคลียร์ creep ของ Yue เนาะ
The Imperial Palace admired by
จวดน่าจะฆ่าเอนโซได้ปะ
is far from glamorous.
เออ
It is but an open woodland surrounded by sharks.
สวย ยังหมด wave
Just as I expected.
ต่อเลี้ยวมาครับ มี skill นะก็ไปลองเล่นดูหน่อย ต่อเลือดหน่อย ไปโดน โอเคกลับบ้านคู่ ไม่มี skill แล้วอ่ะ
พุ่มไม้ด้วย
ไม่น่าจะมีนะทุกคนเพราะว่าเขาเห็นผมเดินบีแบบนี้ก็
I command you to forget
ไม่ได้โอเคถอยก่อนแล้วกัน
power.
ปีแจนมา
My victory is imminent.
เอไม่ได้ชนผมอะ ไปช่วยเพื่อน ปึ๊บ
Uh-huh.
ไปสวย
Just as I expect.
โซนไล่ผมมาแล้วฮึบวิ่งออกมาก่อน มีเพื่อนมาลงมาช่วยนะ ไปออกไป โอเค
Uh-huh. Just affection.
โดนนะ
It means nothing to me.
โอ้ยเจ็บมาก บูเลยบูเลยอย่างงี้บูเลยอย่างงี้บูเลย อย่างงี้บูเลยครับเจ็บหมดอะบอกเลย โอเค ทีมเราเล่นดีนะทุกคนเนี่ยอะถ้าเกิดจูเอน่ะถ้ามันมีคนมาเล่นด้วยมาคอยรับคอยอะไรอย่างเงี้ย ตัวมันจะเล่นง่ายขึ้นนะแต่ถ้าเกิดแบบมันเล่นคนเดียวอ่ะคือแล้วก็ไม่มีใครมาเล่นด้วยอ่ะยูเอจะเป็นตัวหนึ่งที่ เล่นยากมากๆนะครับ เพราะว่าแบบ ยู เอ มันมันเป็น mage ที่ต้องมีอ่าต้องอาศัยระยะยืนอ่ะ ต้องยืนไม่โดนล้วงด้วยแล้วก็ต้องเข้าไปทำ damage ให้ได้ด้วยนะครับ มันก็เลยเล่นยากอ่ะถ้าเกิดเป็นอย่างโรลิออนอย่างเงี้ยอ่ะถ้ามีคนมาล้วงก็ออกได้ลิเลียเงี้ยก็ออกได้แรดเงี้ยก็ออกได้นะครับ
Deadly precision!
ซึ่งมันต่างกัน mage mage สมัยนี้ก็เลยแบบต้องเป็นตัวที่เอาตัวรอดเองได้ด้วยอ่ะคือไม่ต้องพึ่งทีมเยอะเกินไป
You're not
แต่ว่าตัวของ ยู เอ เนี่ยคือมันพึ่งทีมเยอะครับ มันก็เลยแบบไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แบบใน rank อ่ะ ตัวมันเก่งแหละ แต่ทีมต้องเล่นได้ด้วย อ่า ประมาณนั้นดีกว่า แต่ไม่ได้เก่งถึงขั้นแบบแบกทีมได้อะคือไม่นะครับ
Melodies fall unheard.
มันเป็นตัวที่อ่าเติม damage ให้กับทีม คือทำให้ทีมได้เล่นนะครับ เล่นง่ายขึ้นแบบนั้น แต่สังเกตนะเนี่ยเนี่ยก่อนเข้า fight เนี่ย ผมจะ skill ใส่เขาแบบ ให้เขาเล่นยากๆใน fight เพื่อให้แบบทีมเราเล่นง่าย ๆ นะครับ ผมเห็นว่าลด cooldown ผมเนี่ย อ่ะ มันถึง สี่สิบ แล้วผมก็เลยเล่นมาเป็นบูทเจาะเวทนะ เพราะว่าผมน่าจะได้บูอีกนะครับ ก็เลยเล่นบูทเจาะเวทแบบแรงๆไปเลย
Uh-huh.
skill เนี่ยไม่จำเป็นต้องโดนแบบเต็มนะ โดนแค่เฉียดเฉียดก็ก็ก็แรงแล้วนะครับผมทำยังไงก็ได้อะ
I was born to rule.
โอ้ถอยก่อน
This is
ทำยังไงก็ได้ครับ ให้เลือดฝั่งตรงข้ามอ่ะมันไม่เต็มหลอดแล้ว แล้วพวกตัวที่เข้าไปล้วงหรือว่าทีมเราเนี่ยคือมันจะเล่นง่ายขึ้นนะครับ
Hand blade!
อย่างเช่นแบบอ่ะเอ่อไอรี่เข้าไปล้วง แล้วจากฝั่งตรงข้ามแบบเลือดเต็มไอรี่ทำ damage ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
Power.
คือฝั่งตรงข้ามคือก็ไม่ตายไง แต่ถ้าเกิดเราทำ damage ให้ไอริก่อนสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ไอริเข้าไปล้วงไอริก็จะได้ฆ่านะครับผม อ่ะมันจะเป็นประมาณนั้นนะ ก็คือ poke ก่อนเพื่อให้ทีมเล่นง่ายนะครับ
นะ ขอบคุณ
ผมจะหาจังหวะเดินเข้าไปจ่าย damage แบบเสมออ่ะเพื่อกดดันฝั่งตรงข้ามนะครับ ให้เขาแบบเล่นนอกบ้านไม่ได้ให้เขาแบบเติมบ้านอ่ะเติมบ้านเลยเติมเลือดบ่อยๆนะครับผม อย่างอันนี้คือคือเกมเราตอนนี้คือเราได้คุมเกมละผมก็เลยแบบกล้าเล่นสูงนะครับ
Means nothing to me.
เนี่ยคือพอเกมเราได้คุมอะไรเงี้ยคือคือ yue ก็จะเล่นประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยพยายาม skill ใส่ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็ถอยออกมา ยืนแค่ระยะ skill ของเราพอนะครับอ่ะตอนนี้คือเรามี skill เราคือเราก็เดินเข้าไปจ่าย skill ก็เดินถอยออกมาครับ ไม่ต้องไปเดินตีธรรมดานะครับผมเราเล่นตัว mage นะ
Forget what just happened.
ผมพยายามโฟกัสพวกตัว damage เขานะ ให้เขาเล่นยากๆนะครับ เห็นปะหยาเนี่ยต้องวิ่งไปเติมเลือดแล้ว คือคนฝั่งเขาเนี่ยก็ก็ก็จะไม่พร้อมตลอด skill สาดเข้าไป skill เรา cooldown ไวนะครับผม
I command you to forget
เอนโซเจ็บแล้วครับ roam เขาคือเล่นไม่ได้แล้ว ผมพยายามเดินเข้าไป skill ให้เพื่อน โอเค น่าจะหมดแล้วนะผมว่า
ศัตรูแตกหมดแล้ว
เมื่อกี้นี้เราแบ่งหน้าที่กันดีนะ มีคนตีป้อม มีคนเข้าไป
Palace admired
ขวางไว้ให้
all is far from glamorous.
เฟนิก กระโดดผมไป กระโดดเข้าไปเตะ เฟนิกโดนผมอย่างแรงอ่ะ
I command you
โอเค จบบ้านครับ
what just happened.
โอเค จี จี ครับผม ก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทางการเล่นตัวของ yue นะครับ Yue เนี่ยหลักๆเลยนะครับผมก็ตำแหน่งยืนสำคัญมากๆยืนยืนยังไงก็ได้ไม่ให้โดนล้วงนะครับแล้วก็เข้าไปจ่าย skill ให้ได้นะครับผมก็ยืนอย่างที่ผมแนะนำอ่ะ คือยืนในระยะ skill ของเราอ่ะเรา skill ได้ไกลเท่าไหร่เราก็ยืนระยะนั้นนะครับผม ถ้าเกิดจะเข้าไปห้าวได้เนี่ยก็ควรจะต้องมี ulti หรือไม่ก็ flicker นะครับเพื่อเอาไว้หนีออกมาแต่ถ้าเกิดไม่มี flicker แล้วก็ไม่มี ulti เลยอย่าพยายามไปยืนล้ำหน้าครับเพราะว่าตัวมันจะตายง่ายมากๆนะครับผม damage เกมนี้ก็น่าจะทำเยอะนะเพราะว่าผมอยู่ในหลายๆ fight เลยนะครับ damage ก็ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากๆนะครับโอเคก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทางการเล่น Yue ใน patch นี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วยหรือว่าใครที่ดูกันมานานแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับถ้าเกิดใครอยาก support กันเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้นะครับเริ่มต้นเพียงแค่ยี่สิบบาทเองใครสมัครมาแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
Living on my own, making me strong. Now I wanna show.